ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปของชาววันพุธนะคะ ค่ะ ชาววันพุธในสัปดาห์นี้นะคะ จับได้ไพ่6ถ้วยค่ะ ค่ะ แสดงว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ชาววันพุธนะคะ จะคิดถึงอะไรที่เกี่ยวกับอดีตเสมอเลยนะคะ สถานที่เก่าๆที่เคยไป เรื่องเก่าๆที่เคยทำ อาหารเก่าๆที่เคยกินนะคะ จะนึกถึงแต่เรื่องเก่าๆ สถานที่เก่าๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีการได้เดินทางไปในที่เก่าๆด้วยอย่างเดินทางไปโรงเรียนเก่านะคะ ไปที่ทำงานเก่า ไปพบปะเพื่อนฝูงเก่าๆ สมัยเรียนอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ เรื่องการงานของชาววันพุธนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ การงานที่คุณเนี่ยลงมือทำไว้นานแล้วนะคะ จะประสบความสำเร็จค่ะ จะประสบความสำเร็จได้ดีนะคะ เรื่องการงานของชาววันพุธนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ การเงินคล่องตัวได้ดีนะคะ และอาจจะได้หนี้เก่าคืนมาด้วยนะคะหนี้เก่าที่แบบว่ามีคนยืมคุณไปนานมากแล้วนะคะ เขาก็จะกลับมาคืนคุณแบบคุณก็ทึ่งว่าเฮ้ยนึกว่าจะไม่ได้คืนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ ส่วนเรื่องความรักของชาววันพุธนะคะสำหรับคนนะคะที่เคยเลิกกันไปนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมา return คบกันใหม่ค่ะ มีโอกาส return สูงนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ก็คิดถึงคนเก่าเหมือนเคยเลยนะคะ ทุกอย่างคือเรื่องเดิมๆสำหรับชาววันพุธในสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพของชาววันพุธในสัปดาห์นี้นะคะ ไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วงค่ะ ทุกอย่างปกติดีนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วถ้าใครนะคะที่สนใจจะตรวจดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่นะคะ ก็ให้คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ